โอเคครับ ก็สวัสดีคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยนะครับ ก็ อ่า วันนี้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็อัปเดตค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ ก็จะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับสำหรับอ่าสายฟรีกับสายเติมนะครับ ก็จะพลังจะห่างกันแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ ก็อันดับแรกอ่ามาดูการอัปเดตที่เข้ามาใหม่แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็จะเป็นอ่ายานพาหนะนะครับ ก็หาเรื่องให้เปลืองทองกันอีกแล้วนะครับ บอกเลยนะครับว่า อ่า นี่นะครับ ก็จะมีขบวนสัตว์ขี่นะครับ คือจัดฝูงสัตว์ขี่นั่นแหละครับ ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีอยู่หกตัวนะครับ ก็หาจากไหนนะครับ ขบวนสัตว์ขี่ อ่า เราต้องทำตามเงื่อนไขตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องปลดล็อกบันไดสัตว์ขี่อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมทำคลิปแยกสอนอีกทีนะครับ สำหรับสัตว์ขี่นะครับ ต้องมีการจับสัตว์ขี่ ต้องมีอันนี้อีกนะครับ ก็ให้แนะนำดูคร่าวๆก่อนนะครับ ค่อยมาเจาะลึกนะครับ ก็สำหรับ อ่า ออปชั่นสัตว์ขี่นะครับ เราต้องเติมเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ อ่า ถึงจะจับสัตว์ขี่ได้นะครับ เฉพาะของสายเติมนะครับ แค่ตรงนี้ก็พลังห่างกันไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็นักขับนะครับ อ่า ตอนฝึกนะครับ ตาสีม่วงนะครับ นี่ครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะมีเสีย ticket กับใช้ตานะครับ อันนี้สายฟรีสามารถใช้ได้อยู่นะครับ ก็ฝึกพิเศษนะครับ นี่ครับ ใช้ ticket บ้าง ใช้อันนี้บ้างนะครับ อ่า ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ครับ มันต้องใช้ตรงนี้นะครับ ในการปลดล็อกนะครับ จัดฝูง ก็ตรงนี้ปลดล็อกยังไง ก็มาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ สายฟรีกดตรงนี้ยับๆเลยนะครับ แล้วก็ค่าสถานะปกตินะครับ อ่า เลเวล เลเวลของสัตว์ขี่ อ่า อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ไม่มีเพิ่มนะครับ อ่า ต่อไปเป็นอาวุธนะครับ อ่า กดไปที่หลอมนะครับ ก็ดูจากสภาพแล้วอาวุธน่าจะทะลุไปถึง น่าจะทะลุไปถึงเกือบ สองพัน เลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย น่าจะได้อยู่นะครับ ก็สามารถอัพกันได้แล้วนะครับ ก็ สองร้อยทับสองร้อย ไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็จะทะลุขึ้นไปเป็น สามร้อย นะครับ สามร้อย สี่ร้อย น่าจะสามร้อยนะทุกคนไม่แน่ใจเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับหลอมนะครับ อัพมาเป็นเลเวลระดับสิบเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนไปกดหลอมกันได้นะครับ ตอนนี้เงินไม่มีนะครับ ก็ถ้ากด อ่ะเดี๋ยวผมลองดูเงินสักแป๊บนะครับ แล้วก็ แคนศิลานะครับ ก็มีซื้อด่วนเข้ามานะครับ ชิ้นละสามสิบเพชรนะครับ สำหรับใครที่ยังขาดก็สามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับ สำหรับปลดช่องแต่ละช่องนะครับ แต่สำหรับคนที่ปลดแล้วก็สบายไปนะครับ อ่า แล้วก็อัปเดตต่อมานะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ ก็คือรูนนะครับ อาจจะมีรูนใหม่เข้ามานะครับ อ่า ดูตรงนี้คงไม่เห็นนะครับ อ่า นี่ครับ ต้านทานธาตุเลเวลสองครับ อ่า ความสามารถของเขาคือต้านทานทุกองค์ประกอบเพิ่มขึ้น สิบหก ก็ต้านทานธาตุทุกธาตุ สิบหก สิบหก หน่วยนะครับ ก็เป็นเลเวลสองนะครับ สำหรับรูนต่อไปนะครับ พลังสามนะครับ อัตราการแปลงธาตุลดลง ก็ลด damage จากธาตุนะครับ แล้วก็เจาะเกราะเพิ่มขึ้น สิบแปด นะครับ เป็นรูนเจาะเกราะดีๆนี่เองนะครับ อ่า เป็นความสามารถสองความสามารถนะครับ ก็คือเอาความสามารถในการโจมตีธาตุหรือป้องกันธาตุมาผสมกับ อ่ะ option เดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็น อ่า critical อัตราคีเลือดอะไรพวกนี้นะครับ อ่า ในการอัปเดตส่วนต่อไปนะครับ ฝึกฝนครับ อ่า แต่ก่อนตันที่หกสิบนะครับ ตอนนี้ตันที่หนึ่งร้อยนะครับ นี่ ตันที่หนึ่งร้อยนะครับ ก็จะใช้แร่เยอะขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ชาร์จผมอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ ก็ถ้าเป็น patch ก่อนหน้า อ่า ขั้นที่หกสิบนี้จะใช้เป็น อ่า หินคริสตัลก้อนใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้ใช้ก้อนเล็กหมดเลยนะครับ จนถึง อ่า เลเวลสุดท้ายนะครับ ก็จะมีห้าสิบตรงนี้นะครับ ที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับ อ่า สายที่เขาดองไว้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นหกสิบสามนะครับ ชั้นสุดท้ายถ้าให้เดาน่าจะเป็นหกสิบห้านะครับ ตรงนี้นะครับ บอกเลยยิงกันชิบหายไววอดแน่นอนครับ สำหรับสายฟรีและสายเติมน่าจะห่างกันพอสมควรนะครับ อ่า ส่วนอัปเดตอันต่อไปนะครับ เป็นผลึกธาตุนะครับ ก็ผลึกธาตุตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตำนานเลเวลหนึ่งร้อยเต็มแล้วแต่ตอนนี้ขยับเป็นเลเวลหกร้อยนะครับ ซึ่งธาตุเราจะเพิ่มขึ้นมามหาศาลเลยนะครับ เพิ่มความเร็วสัตว์เลี้ยงนะครับ ปลดล็อก อ่า อะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นหกร้อยนะครับ ซึ่งใช้หินอันนี้เหมือนเดิมนะครับ โห อัพกันบานเลยนะครับ เสียเงินจากตรงนี้ โอ้โห บอกเลยว่า สิบล้านอัพอะทุกคน สิบล้านอัพนะครับ แล้วก็เลเวลสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่า ยังไม่เพิ่มนะครับ เป็นหนึ่งร้อยหกสิบเท่าเดิมอยู่นะครับ ก็ขนาดของเก่ายังอัพยังไม่เต็มเลยนะครับ อ่า สำหรับกิจกรรมหรือร้านค้าก็ยังไม่มีนะครับ อ่า สำหรับ อ่า ด่าน Mount Contender เนี่ยครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการ drop อ่า ตาม้า ตาอันนี้ แล้วก็แอปเปิลเอาไว้แลกชิ้นส่วนสัตว์ขี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็สำหรับคลิปนี้ นี่นะครับ ขนส่งข้ามทะเลจาก drop กั้งนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ Predator นะครับ แล้วก็นักล่าหมีป่านะครับ ก็จะได้หมีสงครามนะครับ ก็มีโอกาสได้เป็นตัวเลยนะครับ ถ้าได้ก็คือได้เป็นตัวเลยนะครับ เซิร์ฟนอกก็ได้เป็นตัวนะครับ อ่า ส่วนอื่น ก็ไม่เพิ่มของรางวัลอะไรมานะครับ เพิ่มระบบ อ่า ดันปกตินะครับ มี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชิบหายละ ไอเทมนี้ทุกคน ไอเทมมหาเทพ ชิบหายละ นี่ไง อัปเกรดได้ ใช้นี่ไงครับทุกคน โอ้ย ชิบหายละ จาก critical บวกเจ็ด สามารถบวกขึ้นไปถึง อ่า critical บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เม็ดละ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่เม็ดก็ สี่สิบ เลยนะทุกคน บวกได้ทุกเม็ด โห แบบนี้ถ้าเป็นรูนโจมตีปกตินี่ อัตราคีนี่เกิน สองร้อย ได้เลยนะทุกคน ถ้าแบบ ถ้าเราอัพเม็ดนี้ สมมุติว่าอัพอัตราคีให้ไปอยู่เม็ดอื่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเม็ดนี้ใส่เป็นความเร็วนะครับ ความเร็วเราก็จะเพิ่มนะครับ เลือดก็จะเพิ่ม อัตราบล็อกก็จะเพิ่มนะครับ โอ้โห โอ้ย สุ่มรูนพอดีนะครับ ก็มาดูเรทออกกันนะครับ ก็เขาจะ อ่า สุ่มกันหมดเลยนะครับ อ่า นี่เลน อันนี้รูนเก่านะครับ ก็เดี๋ยวผมลองให้สัก ห้าครั้งแล้วกันนะครับ ใช้เพชรไปเลยครับ อ่า ได้รูน ได้รูนใหม่มาหนึ่งอันนะครับ เป็นรูนพลังชีวิตอะไรสักอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ อ่า อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ย่อยได้ไหมเนี่ย รูนที่ไม่ได้ใช้พวกเนี้ย เอ๊ะ ไปไหน โอเคนะครับ ขออนุญาตหาสักครู่นะทุกคน ก็ระบบเพิ่งเข้าเซิร์ฟมานะครับ สำหรับคนที่ยังงงๆอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ ก็ที่แน่ๆตอนนี้ บอกได้เลยครับว่าสายฟรีกับสายเติมนี่ สายฟรีอยู่ยากเลยนะครับ เอ้า หายไปไหนไม่รู้ทุกคน หาไม่เจอ เดี๋ยวลองกดตรงนี้ดูนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเป็นเลเวลสองเนาะ อ่านี่ไงครับ อ่า พลังชีวิตของพาหนะนะครับ ได้เลือด พาหนะได้เลือดแปดสิบนะครับ อืม เพิ่มเลือดของพาหนะนะครับ ก็ตอนเริ่มเกมมาจะเห็นได้ว่ามีหลอดเลือดสีขาวๆอยู่หน้าหลอดเลือดเรานะครับ นั่นคือเลือดพาหนะนะครับ เราสามารถเพิ่มตรงนั้นได้นะครับ เลือดเราก็จะเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็พาหนะมีความสามารถพิเศษคือเลือดของเขาจะลด damage ด้วยนะครับ ก็มีรูนเก่งๆเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เซิร์ฟนอกเขาใส่กันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลงดันแล้วก็อัปเกรดให้ดูเป็นตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ ซื้อเลยครับ เทศกาลผ่านเพชรผ่านทองมาแล้วครับทุกคน ก็ดันใหม่นี่ อ่า drop rune ด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าจะได้ rune ใหม่ไหมนะครับ สำหรับ อ่า ลงดันปกตินะครับ โอ้โห มีการค้างเล็กน้อยนะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงและดองโควต้าไว้นะครับ ก็ขอ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ คุณได้ไอเทมเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็ไม่ต้องห่วงสำหรับสายเติมนะครับ มีมาขายอย่างแน่นอนครับ การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ชิบหายแล้วเอารูนยิงคนมา จะตายไหมเนี่ย โหกระตุก โหเบาลงไปเยอะเลย ก็เซิร์ฟนอกที่เขาใส่กันจะเป็นอ่าโจมโจมตีธาตุรวมนะครับ อุ้ยได้มาร้อยกว่าเลยนะครับ เยอะอยู่นะ ถ้าคนเก็บโควต้าไว้สามครั้งก็สามร้อยอุ้ยอัพ rune ได้บานเลยทุกคน อ่าได้มาหนึ่งร้อยนะครับ อ่า rune ใหม่ไม่ drop นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปอัพ rune กันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็สำหรับคนอัพนะครับ อ่า ถ้าอัพปุ๊บแล้วถ้าเราเปลี่ยน rune มันจะออกไปไหม เดี๋ยวผมอัพให้ดูนะครับ ก็ใช้ห้าชิปในการอัพนะครับ อัพไปก่อนเลยครับ นี่ครับ บวกมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตรา critical ก็อัพขั้นต่อไปเป็น หกสิบ นะครับ เพิ่มมาอีก สิบ นะครับ โอเค อัพไปครับ ใช้ทองด้วยนะครับ ใช้ทอง สี่ร้อยห้าสิบ ขั้นต่อไปใช้ หกร้อย นะครับ ก็ทุกๆครั้งเปอร์เซ็นต์ก็จะบวกขึ้น สอง นะครับ ก็เมื่อกี้บวก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัพขั้นต่อไปก็บวกอีก หก นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนรูนให้ดูนะครับ ว่ามันจะหายไปไหม อ่า เปลี่ยนเป็นทะลุแล้วกันนะครับ นี่ครับ บวกช่องถาวรนะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่รูนอะไร มันก็จะบวกเป็น อ่า สแต็กรวมนะครับ คือเราตีบวกช่องนะครับ ช่องนี้จะได้ค่าความสามารถเยอะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้คีย์บวกมาอีก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราบวกเยอะๆ มันก็จะได้เยอะนะครับ โอ้โห บอกเลย โอ้โห อ่า สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าปีกตันที่เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูของผมนะครับ อ่า ตอนนี้ดาวเต็มแล้วนะครับ นี่นะครับ ดาวเต็มความสามารถเต็มแล้วนะครับ ก็ขั้นสูงตันอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ขั้นสุดท้ายคือเราต้องมีขนปีกเทพนี่เลเวล ห้าสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำ อ่า ปีกตันได้นะครับ อ่า เดี๋ยวขอไปดูด้านปีกให้แน่ใจก่อนนะครับว่าไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ ก็เชิญมั่วๆไปเลยนะครับ สำหรับคนที่ผ่านหมดแล้วนะครับ อ่า ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ ก็น่าจะเร็วๆนี้น่าจะมีด่านใหม่เข้ามานะครับ ไม่งั้นฟาร์มของกันไม่ทันแน่นอนครับ โอเค บอกเลยใช้เพชรกันสนุกแน่นอนครับ งานนี้ร้านค้าน่าจะเดือดพอสมควรนะครับ สู้ๆครับ สำหรับสายฟรีครับ สายเติมก็สบายหน่อยครับ ประหยัดเวลา ฝึกฝนเราเต็มแล้วนะครับ ก็ได้วันละห้าหยดนะครับ ขึ้นมากระจึ๋งหนึ่ง โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อๆไปก็น่าจะเป็นอ่าสัตว์เลี้ยง สัตว์ขี่ สัตว์อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ